คำศัพท์ควรรู้ อาพาธ อาพาธ อาพาธหมายถึง รัศมี แสงสว่าง อาภากร อาภากร อาภากรหมายถึง พระอาทิตย์ อาภรณ์ อาภรณ์ อาภรณ์หมายถึง เครื่องประดับ อาพาธ อาพาธ อาพาธหมายถึง เจ็บป่วย ในที่นี้หมายถึงพระสงฆ์ อานิสงส์ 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 หมายถึง ผลแห่งกุศลกรรม อาธรรม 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 หมายถึง ชั่ว อานัต อานัต อานัตหมายถึง ข้อบังคับ คำสั่ง อาจม อาจม อาจมหมายถึงขี้ ณ ที่นี้หมายถึง ขี้ของคน อาจอง อาจอง อาจองหมายถึง กล้าหาญ สง่า อางขนาง อางขนาง อางขนางหมายถึง อาย ขวยเขิน อาคันตุกะ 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 หมายถึง แขกผู้มาหา ในที่นี้หมายถึง แขกของพระมหากษัตริย์ อาคเนย์ อาคเนย์ อาคเนย์หมายถึง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ อาขยาน อาขยาน อาขยานหมายถึง บทท่องจำ อากูล อากูล อากูลหมายถึง คั่งค้าง อัสสุ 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 หมายถึง น้ำตา ขอบคุณครับ